เลือดหรือหัวใจ
เสมือนเลือดระดูของผู้หญิง <laughs> อันนี้พูดถึงเรื่องพีชนิยามอุตุนิยาม จนกว่าความเป็นพีชนิยามของคนผู้นี้จะสิ้นลงอีกที จึงจะตายสนิทและธาตุนี้ก็กลายเป็นอุตุนิยามไป เสมือนเลือดระดูพวกเราฟังจะรู้เรื่อง ว่าเลือดของคนมันเป็นจิตนิยาม จิตนิยามแล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นพีชนิยาม พอเป็นพีชนิยามแล้ว เลือดของคนผู้นี้จะสิ้นสุดลงจะสิ้นลงอีกทีก็จึงจะตายสนิทและธาตุนี้ก็กลายเป็นอุตุนิยามไป นะพวกพวกเราเรียนเรียนมาแล้วฟังเราจะรู้เรื่อง เสมือนเลือดระดูของผู้หญิง ทีนี้ก็จะไปชี้เห็นว่าเลือดระดูของผู้หญิงเนี่ย เลือดระดูของผู้หญิงที่ไม่ได้ผสมกับเชื้อผู้ชายกระทั่งเกิดวิญญาณจึงไหลทิ้งออกมาชื่อว่าระดู ก็เป็นธาตุอุตุไป ระดูจัดเป็นอุตุ ด้วยความจริงดังนี้ นะ ระดู จัดเป็นธาตุเป็นอุตุ ด้วยความจริงดังนี้ เพราะระดูหรือเลือดประจำเดือนของผู้หญิงที่ไหลทิ้งออกมาแล้วนี้มีความเป็นอุตุนิยามเท่านั้น แม้แต่ความเป็นพีชนิยามก็ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้กลายเป็นแค่อาโปธาตุคือธาตุน้ำที่ไม่มีเชื้อชีวิตินทรีย์ของเพศชายผสมแล้วกลายเป็นธาตุน้ำไปไปแล้วแม้แต่เชื้อชีวะระดับ พืชก็ไม่มีแล้วนั่นเองจึงเป็นอุตุนิยามแล้วแท้ ก็มีแต่จะเสื่อมสลายเน่าเปื่อยเป็นฤดูนั้น ก็จะแยกธาตุกันออกไปออกไปกลายเป็นธาตุอื่นไปสู่อุตุธาตุ ฤดูนี้เป็นเลือดที่ไร้วิญญาณไร้ความเป็นชีพ ถ้าเลือดของฤดูนี้แหละ ไม่ต้องตายจากวิญญาณออกมาเป็นฤดูแต่มีเชื้อเพศชายผสมจนมีวิญญาณเกิดขึ้นมาครบองค์เลือดนี้กับวิญญาณร่วมกันเป็นธรรมะสอง ก็เป็นกายของชีวิตหนึ่งขึ้นมาเป็นสัตว์ หรือมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมาในโลก เลือดคือสสัมภาระของหัวใจ เลือดคือสสัมภาระของหัวใจวิญญาณคือสสัมภาระของสมอง ชีวิตของคนนั้นมีวิญญาณกับเลือดสองภาวะนี้แหละ ที่สำคัญยอดยิ่งอยู่ในชีวะแห่งความเป็นสัตว์มนุษย์ เป็นกายมนุษย์ แล้วต้องมีวิญญาณหยั่งลงด้วยจึงจะเกิดคน โอเค
คืออะไร
เพราะท่านคะสะสัมภาระคืออะไรอ่ะ
สสัมภาระ
คือสัมภาระ
แบกสัมภาระ
สสัมภาระก็คือแบกสัมภาระนั่นแหละ
ทำไมต้องมีสัตว์
สัตว์มันกำหนดว่ามากขึ้น
แบกสัมภาระ
เลือดคือสสัมภาระของหัวใจ อ่า ก็อย่างที่สูตรแดนพันฟ้าว่า
ต้องแบก
แบกภาระนั่นแหละสสัมภาระเลือดก็คือสสัมภาระของหัวใจ
มี
หัวใจต้องต้องไม่เป็นภาระมากในเรื่องของเลือดเนี่ยก็ต้องมา ทีนี้วิญญาณคือสสัมภาระของสมอง นะสมองก็ต้องโอ้โหไอ้วิญญาณนี่มัน ใช้งานสมองตลอด จนกว่ามันจะหยุดทำงาน